สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะคะ สารแห่งแสงวันนี้นะคะ จะกล่าวถึงการวิวัฒน์เข้าสู่พลังงานใหม่ค่ะ เราทุกคนต่างก็มีแสงสว่างภายในที่จะนำพาเรากลับบ้าน ดังนั้นเราจึงต้องค้นหาแสงสว่างด้วยตัวเอง เราเป็นส่วนหนึ่งของพระผู้สร้าง และมีความคิดสร้างสรรค์ที่จะปรับตัวให้เข้ากับความถี่ที่สั่นสะเทือนสูงในขณะนี้ โลกใหม่ต้องการพลังงานใหม่ การยึดติด อารมณ์ต่ำ ความกลัว ความโกรธ ความกังวล การถูกตำหนิจากผู้อื่น จะทำให้เราผูกติดกับการสั่นสะเทือนที่เป็นลบหรือพลังงานต่ำ ที่ทำให้เราเกิดความไม่สบายใจมากขึ้น เราควรมุ่งเน้นไปที่การรักษาและอัปเกรดร่างกายของเรา จิตใจของเราให้อยู่ในสภาวะที่เหมาะสม สอดคล้องกับความปรารถนา และตระหนักถึงศักยภาพอันสูงสุดของเรา เชื่อมต่อกับพระผู้เป็นเจ้าที่เป็นพลังงานต้นกำเนิด และเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเราเอง เพราะมันคือเสียงของวิญญาณของเรา ขยายจิตสำนึกของเรา เข้าเส้นทางแห่งการวิวัฒน์ที่สามารถยกระดับของตัวเองได้ ไม่สงสัย แต่ให้รู้จักรอ ไม่เปรียบเทียบ หรือบังคับใครให้ทำอะไรเพื่อเรา เรามาที่นี่เพื่อแสวงหาประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร รู้คุณค่าของตัวเอง มองเห็นพลังในตัวเราที่จะเผชิญกับความท้าทายในอนาคต การก้าวเข้าสู่ความรักและแสงสว่าง เป็นการยอมรับความสมบูรณ์และรับรู้ถึงความงามในช่วงเวลาที่เหมาะสม และช่วยสร้างรากฐานสำหรับการเติบโต การขยายตัวของจิตสำนึก และมุมมองที่กว้างขึ้น ปลดล็อกรูปแบบใหม่ๆ นิสัยเก่า ปลดล็อกรูปแบบเก่าๆ นิสัยเก่าๆ เปิดทางให้กับโอกาสและประสบการณ์ใหม่ๆ ที่กว้างขวางขึ้น เพื่อก้าวเข้าสู่การยกระดับที่สูงขึ้น อาการเหนื่อยล้าต่างๆ ทางร่างกาย อ่อนเพลีย ปวดหัว เวียนศีรษะ หน้ามืด นอนไม่หลับ อาหารไม่ย่อย กล้ามเนื้อตึง ปวดข้อ ปลดปล่อย อารมณ์แปรปรวนต่างๆ เช่นการร้องไห้ ปัญหาผิวหนัง การกระหายน้ำมากๆ หรือหิวมากขึ้น ใจสั่น หายใจลำบาก อาการเหล่านี้เป็นการตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงพลังงาน ที่ร่างกายปรับตัวเข้ากับพลังงานใหม่ และการสั่นสะเทือนสูง เป็นการขจัดสารพิษในร่างกายระดับเซลล์และอารมณ์ ให้เราเพิ่มพลังแห่งความมั่นใจในตัวเอง และสร้างความเข้มแข็งในทางจิตวิญญาณ รหัสแสงเหล่านี้จะเปิดจิตสำนึกของเราให้เข้าถึง และรับรู้ถึงศักยภาพใหม่ๆ ที่รอเราอยู่ใน Timeline 2025 นี้ค่ะ ด้วยรักจากใจ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ